สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่นุชอีกแล้วนะคะ ในช่องแม่นุชน้องนาถกินอยู่แบบบ้านๆค่ะ
เจอแต่บ้านค่ะ วันนี้กินปลาค่ะ
เช้านี้ก็จะยุ่งๆหน่อยนะคะ ลูกสาวไม่ได้ไปโรงเรียนเนาะมีน้ำมูกค่ะ
มาอันนะคะ
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่มีให้แม่นุชเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้แม่นุชก็นี่ค่ะ ผัดผักบุ้งค่ะ เมื่อวานซื้อผักบุ้งมากิโลหนึ่ง15 บาท เมื่อคืนผัดไปแล้วค่ะ ครึ่งครึ่งมัด
แม่จ๋าดูกับบุ้ง
ตอนเช้าผัดอีก แล้วก็นี่ค่ะ น้ำพริกปลาทูถ้วยเก่า
นี่ค่ะ นี่ค่ะกับบุ้งค่ะ
นี่ค่ะชิ้นโบแดง
ดีเลยค่ะ
มะเขือลูกใหญ่มากเลยมะเขือของแม่นุชเอง มะระค่ะมะระของแม่นุชเอง แล้วก็มี
เลยครับ
มะเขือนี่ค่ะปลูกเองเหมือนกันค่ะ
นี่ค่ะนี่
ยอดมะระค่ะ
ของกูค่ะ
นั่งเฉยๆนะคะ
ดูค่ะ
มาค่ะ มากินมื้อเช้าด้วยกันกับแม่นุช
ดู
ไม่ดื้อนะคะ
ดู
ไม่ดื้อนะคะ
อ๋อจะกิน
คนไหนดื้อนี่
จะกิน
เบาๆค่ะเบาๆ ก็จะยุ่งๆหน่อยนะคะ วันหยุด วันนี้ก็อาจจะไม่ค่อยได้เข้าไลฟ์เพื่อนๆเนาะขอโทษขออภัยด้วยนะคะ แม่นุชว่างๆเดี๋ยวจะไปดูย้อนหลังให้นะคะ อือหือ ใกล้จะแก่แล้วค่ะ ปล่อยเขาใหญ่เกิน ของตัวเองเนาะลูก เก็บมากินลูกสองลูกก็อร่อยค่ะ ปลอดภัยปลอดสาร
ป๊าป๊าจะเจ็บตัว ที่กดที่น่ะ ที่
เข้าห้องน้ำไป
บ๊อบบ๊อบ บ๊อบ
อะไร คืออะไรคุณลูก
ว่าค่ะ
อะไร
กรอบอร่อยมากค่ะ
Baby shark.
กรอบอร่อยมากปลูกเอง
คุณแม่จ๋าอย่าไปล่ะ คุณแม่อย่าไป คุณแม่จ๋าอย่าไป คุณพ่ออย่า ไป
มานี่ค่ะ เดี๋ยวแม่ทานข้าวเสร็จเดี๋ยวแม่พาไปค่ะ ลูกสาวเริ่มงอแงค่ะ อยากไปเที่ยวเซ็นทรัลว่างั้นตั้งแต่มีเหตุการณ์ ยิงปงยิงปืนแล้วก็เกี่ยวกับการแพร่ระบาดของโรคแม่นุชก็ไม่เคยพาลูก ไปห้างเลยค่ะ โคราชนี่ก็ คนจีนมาเที่ยวเยอะนะคะ
แม่ไปไม่ไหว
อืม
ไม่ไปไม่ไหว
อืม
เข้าไป เข้าไป
เดี๋ยวพ่อพาไปใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แม่กินข้าวก่อนนะ ไปเล่นทรายรอแม่ไปลูกไปคนเก่งไป นาคนเก่งอยู่แล้วอุ้ยเสียงนกอะไรเนาะมาร้อง
แล้วเสียงกิ๊บปิ๊บ ไอ้สายสี
จ๋า
ไม่ใช่ ไข่ไข่งู ฟองงูวันโตแขวันโตไข่ เป็นตัว อุ๊ยจับ ที่ค่อยเห็น ไป พ่อว่า วันโต แขวัน แข อุ้ยน้อง ที่ไหน ไม่ใช่
เม็ดเขาเริ่มแก่แล้วค่ะแม่นุชเลยเอาเม็ดออก เขาซ่อนอยู่ใต้ใบมองไม่เห็น ลูกอ่อนลูกเล็กๆแม่นุชไปเก็บมากินทุกวันค่ะ
แม่ตากดที่
หวานอร่อยเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ อิ่มแล้วค่ะ เดี๋ยวไปดูลูกสาวก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แม่นุชด้วยนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ